เมื่อตะกี้นี้ ไอ้ทัพทีมันบอกว่าจะมีคนคิดปองร้ายและฆ่าพระเจ้าเสือ และที่ของโคกขาม เป็นวันที่พระเจ้าเสือ ท่านจะเสือไปที่นั่น ท่านชอบตกปลาไม่ใช่หรือที่พี่เคยบอกฉัน และตอนนี้ชาวหมู่บ้านศรีประจันทุกคนรวมทั้งพ่อของฉันด้วยผู้ใหญ่เจิม พี่สนทุกคน เป็นร้อยเป็นพันกำลังเข้าใจพระเจ้าเสือผิด มีเราแค่4-5 คนแค่นี้ที่อยู่ในเมืองที่รู้เสือถ้าเป็นคนดี พี่จะทำยังไงดีนะแล้วฉันจะทำยังไงดีพี่
ตำแหน่งพันท้ายนรสิงห์ ได้รับมาใหม่ๆมีความภูมิใจที่พระองค์ท่าน ทรงประทานให้ โชคดี ก็เราจะมีลูกกับเจ้า ลูกเราเกิดมามีบุญหรือบาปก็ไม่รู้ นวล
จ้า
พระเจ้าเสือรักพี่หมดหัวใจ ต่อไปนี้ พี่ไม่ใช่สิคนเดิม พี่มีตำแหน่งนายท้ายเรือ แต่พี่รู้ฝ่าบาทกำลังจะมีราชภัย เขาจะทนเห็นฝ่าบาท เดินทางสู่ความตายเลย มีความสุขกับเจ้าเพียง ชั่วค่ำคืนนี้เท่านั้น ไม่ทันได้หลับนอน พี่ก็ต้องจากเจ้าไป นวล
จ้า
จงมองหน้าพี่นะ การไปครั้งนี้ พี่ไปแล้วพี่อาจจะไม่ได้กลับมาอีก
ทำไมพี่พูดแบบนี้พี่เสีย
พี่ไม่รู้อะไรข้างหน้ามันจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่รู้ เจ้าจะอยู่เฉยไม่ได้ เจ้าต้องรีบไปหาพ่อเจ้า ไปบอกชาวบ้าน ทั้งซ้ายขวาของลำคลองโคกขาม ให้รู้ตัวว่าพระเจ้าเสือไม่ได้เป็นผู้ผิด ทุกอย่างพระเจ้าเสือไม่ได้ทำให้พ่อเจ้ารีบกลับมา ก่อนที่เรือพระที่นั่ง จะถึงคลองโคกขาม ชีวิตพี่ ขึ้นอยู่กับเจ้า
ฉันสัญญา
ถ้าเจ้าไปทันพ่อ
ฉันจะมาให้ทันพี่
จบแล้วเหรอ
ราชภัยจะไม่เกิดขึ้น แต่จะหากว่าถึง
นั่งเรือปุ๊บก็จะจบเลย
ของโคกขามเจ้าไม่มา
ประมาณเที่ยงคืนครึ่งหรือว่าตีหนึ่งนี่แหละใกล้จบละ
ข้าคงต้องจากเจ้าไปไกล
นี่กี่ทุ่มแล้วอ่ะ
ไม่มีวันกลับมา
จะเที่ยงคืนละ
ไหน
พี่ขอโทษที่ทำเจ้าเสียใจ เพราะฉะนั้น
จะพรุ่งนี้แล้ว
เจ้าเป็นเมียของทหาร
พรุ่งนี้ไม่ได้มามาวันที่ 4กับวันที่
ไม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้
หัวใจเจ้าต้องแกร่ง เจ้า
ฮะ
จะพรุ่งนี้แล้วเที่ยง
ต้องสู้
อ่า
ดูแลตัวเองด้วยนะนวล
คืนเที่ยงคืนว่า เขาตื่นตอนเที่ยงคืนนะ คนขยันตื่นตอนเที่ยงคืนนะ เพลงอะไร
ลืม
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ๋
ก็จะร้องเพลงก็จะอันนั้นก็จะไป
ยยัง คร่ำครวญ ถ้อยคำเหมือนจะชวน ใจ พี่หวน ครวญคร่ำอะไร
ที่ต้องแถวเจ้ามีอีกอะ
น้ำตา
น้ำตา
แท็กซี่
อาบแก้
อาบแก้
ว เพียงแสง
ม
เพชรสวย แวววับ จับหัวใจ แล้วแสง น้ำตักน้ำ
นวลแสงเพชร เกล็ดแก้วอลังค่า คราเมื่อแสง ไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม
น้ำตา
น้ำตา
แสงใต
แสงใต้
กลิ่นใจ ให้เราระบม
ไม่อยากราบวัง พิรม จันใจคม ใจไปจาก
จบแล้ว
ยัง มีฉากพายเรืออีก
จากไปแล้วเป็นฉากสุดท้ายแล้ว
เออก็เล่นไปสิเออแบบนั้นน่ะ
นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า เมื่อคราส่องแสง ไฟส่องมา แวววาวชวนชื่นชม
น้ำตา
น้ำตา
แสงใต้
แสงใต้
ริมใจ ให้รักระบม
ไม่อยาก พรากวัน พิรม จำใจคม ใจ ไปจากนวล ชีวิตพี่ ขึ้นอยู่กับเจ้า ถึงเวลาเจ้าไม่มา ข้าคงไม่มาหาเจ้าอีกต่อไป ข้าจะคอยเจ้านครโคขามเจ้าต้องมาไวๆนะนวลเจ้าต้องกลับมาไวๆเจ้าต้องรีบไปรีบกลับไป ไป รีบไป
ไปเอง รีบไปบอกชาวบ้านศรีประจันให้เข้าใจว่าพระเจ้าเสือไม่ได้เป็นคนโหดร้ายดังที่คิด ย้อนเข้าสู่หมู่บ้านโค